แกงเขียวหวานเนื้อสูตรดั้งเดิม ดูดูพี่น้องดูไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวครั้งหน้าวันนี้จะเป็นแกงเขียวหวานเนื้อสูตรดั้งเดิมหรือว่าสูตรโบราณนะพี่น้อง นี่คือเนื้อส่วนริบอายนะพี่น้อง พี่บ่าวก็ซื้อมาแล้วก็ให้เขาหั่นให้เรียบร้อยนะ ขั้นตอนแรกในการทำพี่น้อง พี่บ่าวจะเอาเนื้อไปเคี่ยวกับหางกะทิก่อน เราต้องทำส่วนนี้ก่อนนะเพราะว่าต้องใช้เวลาในส่วนนี้ พี่บ่าวก็ใส่ไปประมาณหนึ่งลิตรได้ ก็เปิดไฟขึ้นมา ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งช้อนชาพี่น้อง ละตอนนี้น้ำก็เริ่มร้อนขึ้นมา ก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยพี่น้อง พี่น้องไม่ต้องคนมันเยอะนะเพราะว่าความข้าวนะมันจะเกิดขึ้นนะกดให้พอจมน้ำแล้วก็ให้แยกๆไม่ติดกันก็พอก็ใช้ไฟอ่อนนะแล้วก็เคี่ยวไปสักประมาณสี่สิบห้านาที ถ้าหากพี่น้องต้องการเร็วกว่านั้น ใส่สับปะรดไปสักสองสามชิ้นนะพี่น้อง ก็จะเปื่อยเร็ว มันก็จะมีเดือดเดือดแบบนี้พี่น้องก็คนๆได้นิดหน่อยนะพี่น้องเคี่ยวต่อไปถ้าหากว่าน้ำมันแห้งไปนะพี่น้อง ก็เติมหางกะทิลงไปได้ ตอนนี้ก็เริ่มนุ่มลงไปแล้วพี่น้อง ระหว่างที่รอเนื้อเปื่อยพี่บ่าวก็มาเตรียมส่วนผสมไว้เรียบร้อยพี่น้องมาดูว่ามีอะไรบ้าง มีพริกชี้ฟ้าสีแดงพริกชี้ฟ้าสีเขียว อันนี้พริกขี้หนูสวนใบมะกรูดใบโหระพา มะเขือพวง มะเขือเปราะสิ่งที่ใช้มีเท่านี้สำหรับพริกแกง พี่บ่าวใช้พริกแกงของเอกอร่อยนะของพี่เอกชัยศรีวิชัยนะ พริกแกงเขียวหวานที่ผสมกะปิเรียบร้อยแล้วนะถ้าเป็นกระปุกแบบนี้ก็ผสมกะปิมาเรียบร้อยพี่น้อง ก็ วิธีการใช้ก็ง่ายสะดวกมากๆเปิดปุ๊บดึงขึ้นมา เปิดมาได้กลิ่นหอมเลย นะแล้วก็สีสันนี่รับรองว่าแกงไปน่ากินแน่นอนนะ ของพี่เอกชัยศรีวิชัย ก็ไปดูได้ที่เพจเอกอร่อยเดี๋ยวพี่บ่าวให้ลิงก์ไว้ด้านล่าง นอกจากพริกแกงเขียวหวานแล้วนะยังมีพริกแกงอื่นๆอีกไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงไตปลาแกงคั่วแกงคั่วพริกแกงกะทิหรือว่ากะปิก็มีนะไตปลาแห้งก็มีพี่น้องก็ไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจเอกอร่อยเอาละมาดูขั้นตอนการแกงกันเลย แกงสูตรโบราณนะก็จะต้องผัดกะทิให้แตกมันก่อนนะ พี่บ่าวก็ใส่ไปประมาณครึ่งลิตร ก็ค่อยๆผัดกะทินี้ ให้เริ่มแตกมันก็ใช้ไฟกลางคนไปทางอ่อนนะพี่น้อง ก็คนๆแบบนี้ไปนะพี่น้อง จนกว่าจะเริ่มแตกมัน หลับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มแตกมันเลยนะ สังเกตดูได้ตรงกลาง มันก็จะเป็นฟองขึ้นมา เอาละประมาณนี้นะทีนี้พี่บ่าวก็จะใส่ พริกแกงเขียวหวานลงไปนะผสมกะปิเรียบร้อยแล้ว ก็ตักใส่ลงไปได้เลยพี่บ่าวก็จะใส่สักประมาณสองร้อยกรัมนะ ทีนี้ก็ผัดพริกแกงกับกะทิให้หอมแล้วก็แตกมันขึ้นมา สังเกตดูข้างๆกะทิเริ่มแตกมัน พริกแกงก็หอม ทีนี้ก็ตักเนื้อที่เราเคี่ยวเอาไว้ใส่ลงไปเลย ทีนี้ก็ผัดเลยพี่น้อง ให้เครื่องกับเนื้อเนี่ยมันเข้ากันนะ ก็ผัดอย่างนี้สักประมาณห้านาทีนะพี่น้อง ทีนี้ก็เอาน้ำนะที่เราต้มเนื้อนี่ลงไปเลย อืมสีเริ่มมาพี่น้อง แล้วก็ใส่หางกะทิ แล้วก็เติมน้ำลงไปพี่น้อง สีนี่แบบน่ากินเข้ามาแล้วพี่น้องอือหือ หลับพี่น้องพอน้ำเดือดแบบนี้ก็ชิม ดังนั้นพี่บ่าวก็จะใส่มะเขือ กดให้จมพี่น้อง ไม่งั้นมะเขือมันจะดำนะให้โดนความร้อนทั่วๆถ้ามีฝาก็ใช้ฝาปิดไปเลย ผ่านไปสักประมาณห้านาทีพี่บ่าวก็ใส่มะเขือพวงลงไป หืมดูพี่น้องย่อเรียกว่าน้ำค่อนข้างน้อยนะนี่ ถ้ากินกับขนมจีนนะพี่น้องเออ มะเขือเปอกก็เริ่มนุ่มแล้ว ละทีนี้ก็ใส่พริกชี้ฟ้าลงไป อืม สีแดง สีเขียว อืมเริ่มมีสีสันขึ้นมานะพี่น้อง ต่อด้วยใบมะกรูด อือหือ ความน่ากิน แล้วก็ ใบโหระพา กดจมๆไปเลย สุดท้าย ลูกโดดใครชอบ เอาละแค่นี้พี่น้อง ก็ปิดไฟได้เลย พอปิดไฟปุ๊บพี่บ่าวก็จะราดหัวกะทิลงไป สักประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร พี่น้องอื้อหือ มานี้ เพิ่มความเข้มข้น เอาละเรียบร้อย หน้าตาน่ากินเลยพี่น้องอื้อหือ ดูไอ้ยอ อื้อหือดูไอ้ยอ ความนุ่มของเนื้อ จากการที่เราเคี่ยวไป ละเดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่จานให้ดู อื้อหือมาแล้วพี่น้อง ร้อนๆเลยไอ้ยอ ปุ๊บลงไป อือหือ ก็ประดับนิดหน่อยด้วยใบโหระพาอ่า หน้าตาดีขึ้นมาพี่น้อง ก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยพี่น้องสำหรับแกงเขียวหวานเนื้อสูตรโบราณนะ ก็ได้ออกมาหน้าตาดีเลยนะเอาละทีนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ต้องชิมแล้วพี่น้องดู ความน่ากินนี่ย่อ ความน่ากินนี่ย่อ นะพี่บ่าวก็จัดขนมจีนมา ปุ๊บเอาไปตรงนี้ เนื้อหนึ่งกิโลนะพี่น้องอือหือ จัดเต็มๆดูความข้นของน้ำไอ้ย่อ ทำกินเองนะกะทิก็ข้นแบบนี้ เนื้อ ลูกโดดสักลูกหนึ่ง อืมตามชอบนี่ตามชอบ อืม ความน่ากินนี่ย่อ อือหือ อร่อย ไอ้ยาพี่น้องเออ เนื้อนี่มันแบบนุ่ม นะผ่านการเคี่ยวไป สี่สิบห้านาทีได้ อืมดู เนื้อ อือหือ มะเขือสุกไม่ถึงกับเปื่อยมาก จัดไป พี่บ่าวคิดว่าความเผ็ดนี่ใช้ได้แล้วนะพี่น้องลงตัวแล้วแต่ถ้าใครชอบมากก็ลูกโดดไปเลย พี่บ่าวก็พอใช้ได้นะสักเม็ดหนึ่งอะไรแบบนี้นะ อือหือ อืม เอาละพี่น้องแกงเนื้ออร่อยอร่อยนะ ด้วยเครื่องแกงเอกอร่อยพี่น้องก็ไปดูที่เพจเอกอร่อยเดี๋ยวพี่บ่าวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะ มีเครื่องแกงทุกแบบไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงคั่วแกงเขียวหวานพะแนง นะมีกะปิมีครบพี่น้องอ่าที่เดียวจบเอาละสำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อนแล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง